นี่แหละครับเพื่อนๆทุกคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 นะครับที่ร้านผมนะครับขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ตัวนี้นะครับรหัส 186 เป็นงาน Made in Poland นะครับผมขออนุญาตแจ้งขนาดวัดจริงนะครับ ขนาดวัด เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งขนาดตามป้ายก่อนนะครับ W 33 L 32 W 33ก็คือเป็นขนาดของเอวจากมาตรฐานของผู้ผลิตนั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่ขนาดวัดจริงนะครับ เป็นมาตรฐานของผู้ผลิตคือเขาจะสั่งเขาจะตัดการตัดผ้าเขาจะตัดทีเดียวนะฮะจากเครื่องจักรที่เขาตั้งแบบไว้นะฮะแล้วเขาก็จะแจ้งออกมาตามขนาดที่เขาตัดเลยนะครับก็เขาแจ้งมาที่ W 33 L 32นะครับแต่พอเรามาดูขนาดวัดจริงนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูขนาดวัดจริงกันนะครับตัวนี้เป็นงาน Made in Poland นะฮะขนาดวัดจริงเอว32 ยาวทั้งตัว 37.5 ปลายขา 9 นะครับ ราคา 1,850 บาทอีกสีบลูยิงเข้มเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฮะอันนี้เข้มจริงครับสภาพเกือบจะเหมือนใหม่ก็ว่าได้นะฮะแต่ที่เราขายนี่เป็นกางเกงมือสองนะครับลูกค้าทุกคน ที่ร้านเราขายเฉพาะสินค้ามือสองนะครับหนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัว แต่ละคลิปจะมีอยู่แค่ขนาดไซส์เดียวนะฮะหนึ่งไซส์ต่อหนึ่งตัวก็ว่าได้ก็คือหมดแล้วหมดเลยครับผม เป็นสีบลูยีนเข้มๆครับผมตัวนี้ เข้มๆสวยๆนะฮะเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับเนี่ยนะฮะเข้มมากเลยตัวนี้นะฮะ ราคาแค่ 1,850 บาทครับผม สวยๆเข้มๆผมให้ดูสีชัดๆนะฮะนี่นะฮะด้านหลังนะฮะ ส่วนด้านหน้าครับผม ส่วนด้านหน้านี่ครับผม สวยมากเข้มมากครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ขอดูรหัส186นะฮะแล้วก็ แจ้งรหัสกับทางแอดมินเราได้เลยครับผม ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ครับ รหัส 86 Made in Poland ขนาดเอววัดจริง 32 นิ้ว ยาวทั้งตัว 39 นิ้ว ปลายขา 9 นิ้วนะครับ หมายเลขหลังกระดุมนะฮะ273 ราคา 1,850 บาทครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดป้ายต่างๆนะครับว่ายังอยู่ครบไหมนะฮะ ป้ายประเก็นนะครับ W33L32 นะฮะรุ่น 501 นะฮะแล้วก็ป้าย Red Tab ป้าย Red Tab ก็จะสกรีนรีไวทั้งสองด้านฮะถ้าสภาพกางเกงใหม่ๆยุคหลังปี 2000 มาเนี่ยนะฮะเขาจะสกรีน2ด้านนะครับเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรุ่นป้ายแค่4ใบเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นรุ่นป้ายแค่4ใบเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ด้านในมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแบบละเอียดนะฮะเพื่อนๆทุกคน ด้านในกางเกงตัวนี้ก็จะที่กระเป๋าในซ้ายนะฮะก็จะสกรีนเป็นรุ่นฉลอง100 ปีนะฮะเขาจะสกรีนไว้เพื่อการันตีว่า รีวายมีความเป็นมามากกว่า100 ปีนะครับทุกๆคนตรงนี้รีวายมีความเป็นมามากกว่า100 ปี ป้ายแคร์จะเป็นรุ่นป้ายแคร์1ใบน่าจะเป็นยุคคาบเกี่ยวนะครับในระหว่างยุคเป็นยุคกลางๆนะครับกางเกงตัวนี้ เป็นยุคกลางๆป้ายแคร์1ใบก็จะบอกทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีที่ผลิต หรือวิธีการเก็บรักษาต่างๆนะก็จะแจ้งเลขสถานที่ผลิตก็273นะครับก็จะตรงกับ ก็จะตรงกันกับ เลขกระดุมเม็ดแรกนะฮะเราต้องตรงกันฮะแล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตนะครับ อันนี้ผลิต เมื่อเดือน 9 หรือจะแจ้งเป็นสัปดาห์ที่ 9 ก็ได้นะฮะเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกันปี 2005 นั่นเองครับผมกางเกง งานลีวาย 501 เป็นงานกระดุมนะครับอย่าลืมนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจขอดูรูปภาพและรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมได้เลยนะฮะที่เบอร์โทร 0961519525 ครับผม ขอบคุณครับ